รินลณีพี่สาวของซินดี้ป่วยด้วยโรคเนื้องอกในสมองหมอบอกว่าจะต้องใช้เงินหลายแสนบาทในการผ่าตัดแต่ซินดี้ไม่มีเงินมากพอที่จะนำมาจ่าย
ตอนนี้เรามีหนี้ท่วมหัว บ้านก็กำลังจะหลุดจำนอง ไอ้ครั้นจะกลับไปเป็นนางโชว์คณะคาบาเร่ก็ปิดตัวไปแล้ว แต่ฉันจะไม่ยอมแพ้ ฉันจะหาเงินมารักษาพี่ แล้วก็ไถ่บ้านของเราคืนให้ได้ พี่ขอโทษนะ ที่ทำให้ซินดี้ต้องลำบาก พี่ขอโทษจริงๆ ซินดี้ ปล่อยให้พี่ตายไปเถอะนะ อย่าพูดแบบนั้นสิพี่ริน ตั้งแต่พ่อกับแม่ตายไป เราก็มีกันแค่สองคน ฉันจะไม่ยอมให้พี่เป็นอะไรไปเด็ดขาด ฉันสัญญา
เมื่อกลับมาจากโรงพยาบาลซินดี้ก็พยายามไล่หางานตามกลุ่มใน Facebook จนกระทั่งซินดี้เจองานที่ดูแปลกกว่างานอื่นๆ
งานรับพาแมวไปตัดขนสามวัน เพื่อแลกกับเงินสามล้านบาท ฮะ จริงเหรอเนี่ย แค่รับแมวไปตัดขนสามวัน ทำไมถึงค่าจ้างเยอะขนาดเนี้ย
ซินดี้อึ้งกับโพสต์ประกาศหางานที่ว่าเธอคิดว่าคงจะเป็นมิจฉาชีพแต่ก็ตัดสินใจเสี่ยงดวงลองทักไปดู แล้วซินดี้ก็ได้คุยกับพิมพ์เจ้าของโพสต์
ใช่ค่ะ พิมพ์จ้างจริงๆ คุณซินดี้สนใจไหมคะสสนใจค่ะ คุณซินดี้สะดวกมาคุยรายละเอียดกับพิมพ์ที่บ้านไหมคะ เดี๋ยวพิมพ์จะส่ง location ไปให้ เออได้ค่ะคุณพิมพ์
ซินดี้เริ่มมั่นใจว่านั่นอาจจะเป็นงานจริงๆเธอจึงตัดสินใจลองไปคุยรายละเอียดกับพิมพ์ที่บ้าน วันต่อมาซินดี้ก็เดินทางมาที่บ้านของพิมพ์แล้วเธอก็ต้องตกตะลึงเพราะว่าบ้านของพิมพ์เป็นบ้านหรูในหมู่บ้านจัดสรรและในขณะที่นั่งคุยกันซินดี้ก็ได้พบกับแมวของพิมพ์ทั้งสามตัว
นี่เจ้าถุงแป้ง เจ้าถุงเงิน แล้วก็เจ้าถุงทองค่ะ นี่คือแมวทั้งสามตัวที่คุณซินดี้จะต้องพาไปตัดขน แต่อาจจะมีกฎที่คุณซินดี้ต้องปฏิบัติตามหน่อยนะคะ ได้ค่ะ ฉันยินดีทำตามกฎของคุณ งั้น เริ่มเลยนะคะ คุณซินดี้จะต้องรับแมวของฉันไปตัดขนในเวลาสองทุ่มครึ่ง เป็นเวลาสามวัน วันละหนึ่งตัว โดยมีข้อแม้ว่าคุณซินดี้รู้สึกหรือเห็นอะไรแปลกๆ คุณซินดี้จะต้องทำเป็นไม่รู้ไม่เห็น และถ้าหากว่าคุณซินดี้เลิกทำงานนี้ก่อนครบสามวัน คุณซินดี้จะไม่ได้เงินค่าจ้าง แม้แต่บาทเดียว
เมื่อได้ยินในสิ่งที่พิมพ์พูดต่อมความสงสัยของซินดี้ก็เริ่มทำงานอะไรแปลกๆที่พิมพ์ว่ามันคืออะไรกันแน่แต่ถึงกระนั้นซินดี้ก็ยอมทำตามกฎเพื่อแลกกับเงินสามล้านบาท
ตกลงค่ะ คุณพิมพ์จะให้ฉันเริ่มงานวันไหนดีคะ วันนี้ค่ะ คุณซินดี้
ไม่มีทางเลือกอื่นใดซินดี้จึงต้องเตรียมตัวมาทำงานในค่ำคืนนี้
แมวตัวแรกที่ฉันจะให้คุณซินดี้พาไปตัดขนคือเจ้าถุงแป้งค่ะ เจ้าถุงแป้งอาจจะดื้อนิดนึงนะคะ ไม่เป็นไรเลยค่ะ ฉันเองก็รักแมว สบายมากค่ะ งั้นคุณซินดี้รีบไปนะคะ นี่ก็จะสองทุ่มครึ่งแล้วอ้ออย่าลืมนะคะ ถ้าหากคุณซินดี้เห็นอะไรแปลกๆ คุณซินดี้จะต้องทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นนะคะ ได ได้ค่ะคุณพิมพ์
ซินดี้ตอบด้วยความหวั่นใจเล็กๆก่อนที่เธอจะรับกรงใส่เจ้าถุงแป้งมาไว้บนรถแล้วออกเดินทางไปยังร้านตัดขนแมวตาม location ที่พิมพ์ส่งให้ทันที
งานแปลกไม่พอ แต่ยังจะมาตั้งกฎแปลกๆที่ทำให้ฉันต้องมานั่งลุ้นว่าจะเจออะไรอีก โอ๊ย ฉันจะรอดไหมเนี่ย
ซินดี้พูดออกมาขณะขับรถและดูเหมือนว่าเจ้าถุงแป้งจะฟังภาษาคนรู้เรื่องมันจึงส่งเสียงร้องพร้อมกับเอียงคอมองซินดี้
อะไร นี่อย่าบอกนะว่าแกรู้ว่าฉันกำลังนินทาเจ้านายของแกอยู่อะ เออเออ ขอโทษแล้วกัน เอาเหอะ งานแปลก คนแปลก แมวแปลก แต่เอาวะ ฉันจะต้องสู้เพื่อเงินอีกหนึ่งล้านห้าแสนบาท
ซินดี้ฮึดสู้และอีกไม่กี่นาทีต่อมาเธอก็ขับรถมาถึงร้านตัดขนแมวที่ตั้งอยู่ในตลาดขายสัตว์เลี้ยงชื่อดัง
สวัสดีครับ เอ่อ ใช่คุณซินดี้ที่คุณพิมพ์แจ้งว่าให้พาแมวมาตัดขนหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
เอ่อ ผมเจไดครับ เป็นเจ้าของร้าน คิว มารับแมวคุณซินดี้ไปอาบน้ำที
เจไดหันไปสั่งคิวพนักงานเพียงคนเดียวภายในร้านคิวจึงตรงมารับเจ้าถุงแป้งไปอาบน้ำเพื่อรอตัดขนเป็นขั้นตอนต่อไป
คุณซินดี้นั่งรอประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวผมเอาน้ำกับขนมมาให้
ขอบคุณนะคะคุณเจได
ซินดี้พูดแล้วเดินไปนั่งก่อนที่หญิงสาวจะหยิบมือถือขึ้นมาเล่นฆ่าเวลา จนเวลาผ่านไปราวยี่สิบนาทีคิวก็พาเจ้าถุงแป้งมาให้เจไดตัดขนเจไดจึงชวนซินดี้คุยไปเรื่อยๆ
ผมไม่ได้เจอคุณพิมพ์เลย ตอนนี้เธอเป็นยังไงบ้างเหรอครับ
เป็นคำตอบที่เธอไม่รู้จะตอบยังไงเพราะซินดี้เองก็เพิ่งจะได้เจอพิมพ์เหมือนกันซินดี้จึงยิ้มแล้วตอบไปแบบส่งๆ
คุณพิมพ์เธอก็ดูสบายดีนะคะ
รู้อย่างนี้ผมก็สบายใจ ถุงแป้ง ฝากไปบอกคุณพิมพ์ด้วยนะว่าป้าป๊าคิดถึง
ซินดี้ยิ้มให้กับความน่ารักของเจไดก่อนที่เธอจะหันไปมองรอบๆร้านและเธอก็พบว่าด้านซ้ายมีห้องหลายห้องที่มีแมวนอนอยู่
นั่นเป็นแมวของลูกค้าที่ฝากไว้ให้เราดูแลนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าที่เดินทางไปต่างประเทศหรือว่าต่างจังหวัด คุณซินดี้เดินเล่นกับน้องๆได้นะครับ
ค่ะ คุณเจได
ซินดี้ตั้งท่าจะเดินไปเล่นกับแมวแต่แล้วเธอก็ได้กลิ่นอะไรบางอย่าง
คุณเจไดกับคุณคิวได้กลิ่นอะไรไม่ไหม้ไหมคะ
ก็ไม่นะครับ
อ้าไฟไฟไหม้แมวในห้องนั้นค่ะ
ซินดี้หันกลับมามองแมวที่อยู่ในห้องแล้วเธอก็ต้องตกใจเมื่อเห็นเปลวไฟกำลังโหมไหม้แมวในห้องจนเกรียมไปทั้งตัว
ไฟไหม้เหรอครับ
ใช่ค่ะ ก็แมวในห้องนั้นไงคะอะอะอ้าว
ซินดี้นิ่งงันเมื่อหันมามองอีกครั้งเธอก็ไม่พบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อสักครู่อีกแล้วเจไดที่กำลังตัดขนแมวจึงพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงเย็นๆ
คุณพิมพ์ได้บอกคุณซินดี้หรือเปล่าครับว่าถ้าเจออะไรแปลกๆคุณซินดี้จะต้องทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นนะครับ
เออค่ะคุณเจได
ซินดี้นึกถึงสิ่งที่พิมพ์พูดก็พยายามควบคุมสติแม้ในใจจะยังสงสัยว่าสิ่งที่เธอเห็นมันคืออะไรกันแน่ และในที่สุดเจไดก็ตัดขนให้เจ้าถุงแป้งจนเสร็จ
ผมฝากคุณซินดี้นำช่อดอกไม้กับการ์ดนี้ไปให้คุณพิมพ์ด้วยนะครับ
ค่ะคุณเจได
bye bye เจ้าถุงแป้งอ๋อคุณซินดี้ครับอย่าเปิดอ่านข้อความในการ์ดนั่นเด็ดขาดเลยนะครับ
ฉันไม่เสียมารยาทแบบนั้นแน่นอนค่ะ ฉันขอตัวพาเจ้าถุงแป้งไปส่งให้คุณพิมพ์ก่อนนะคะ
ว่าแล้วซินดี้ก็ยกกรงเจ้าถุงแป้งไปใส่ไว้ในรถก่อนที่เธอจะเดินไปยังบ้านของพิมพ์ทันที
ไง เจ้าถุงแป้ง ตัดขนแล้วดูน่ารักขึ้นกว่าเดิมเลยนะ อันนี้เป็นช่อดอกไม้ที่คุณใจไดฝากมาให้คุณพิมพ์ค่ะ มีการ์ดด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ คุณซินดี้
พิมพ์ยิ้มหวานก่อนจะรับช่อดอกไม้แล้วเปิดอ่านการ์ดของเจไดทันที
เจได พิมพ์ก็คิดถึงคุณเหมือนกันค่ะ คิดถึงเหลือเกิน
จู่ๆพิมพ์ก็ร้องไห้ออกมาแล้วพร่ำบอกว่าคิดถึงเจไดอย่างสุดหัวใจซินดี้ที่เห็นเช่นนั้นก็รู้สึกเวทนาแต่ก็ไม่อาจก้าวล่วงถึงความสัมพันธ์ของพิมพ์กับเจไดว่ามันเป็นยังไงกันแน่
คุณพิมพ์ โอเคไหมคะ ฉันโอเคค่ะ นี่ก็ดึกมากแล้ว คุณซินดี้รีบกลับไปพักผ่อนเถอะค่ะ ส่วนวันพรุ่งนี้ คุณซินดี้ก็มารับแมวของฉันไปตัดขนเวลาเดิมนะคะ ได้ค่ะคุณพิมพ์
และในที่สุดก็เข้าสู่วันที่สองวันนี้ซินดี้พาเจ้าถุงเงินมาตัดขนที่ร้านของเจไดแต่เจ้าถุงเงินจะมีพฤติกรรมที่ดุร้ายคิวจึงต้องมาช่วยเจไดจับเจ้าถุงเงินตัดขน
เจ้าถุงเงินน่ะดูกว่าแมวทุกตัวของคุณพิมพ์วันนี้คุณซินดี้อาจจะต้องรอนานหน่อยนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะคุณเจไดฉันรอได้
เฮ้ยเจ้าถุงเงิน
และในขณะที่คิวกำลังช่วยเจไดจับเจ้าถุงเงินอยู่นั่นเองชายหนุ่มก็ร้องโวยวายออกมาซินดี้จึงหันมามองแล้วเธอก็ต้องตกใจไม่ต่างกันเมื่อเห็นว่าลูกตาทั้งสองข้างของเจ้าถุงเงินหลุดออกมาแล้วกลิ้งมาที่เท้าของเธอ
อ้ายเนี่ยนี่มันอะไรกันเนี่ย
คิวไปเก็บดวงตาเจ้าถุงเงินมาเร็ว ได้ครับคุณเจได
นี่มันอะไรกันไม่จริงใช่ไหมฉันไม่เชื่อฉันต้องทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นฉันต้องทำเป็นไม่รู้ไม่เห็น
ซินดี้หลับตาปีแล้วพยายามท่องกับตัวเองตอนนี้หัวใจของเธอเต้นเร็วแรงจนแทบจะหลุดออกมาจากอกแต่เธอก็ทนอยู่ต่อจนสามารถพาเจ้าถุงเงินไปส่งให้กับพิมพ์ได้สำเร็จ จนในที่สุดซินดี้ก็ตัดสินใจบอกเรื่องงานแปลกๆที่ไปทำให้ลีลานีรู้
พี่ว่าคนพวกนั้นต้องเป็นผีแน่ๆฉันก็ไม่รู้แต่พวกเขาดูเหมือนคนทุกอย่างเลยฉันยอมรับว่าฉันกลัวแต่ฉันจะอดทนเพื่อแลกกับเงินสามล้านบาท แต่พี่เป็นห่วง ฉันทำได้คืนนี้เป็นคืนสุดท้ายแล้วพี่รอฉันนะเราจะเริ่มชีวิตใหม่ไปด้วยกัน
ซินดี้กุมมือรีลานีเธอจึงให้กำลังใจน้องสาว
เจ้าถุงเงินคือแมวตัวสุดท้ายที่ฉันจะให้คุณซินดี้พาไปตัดขน ที่ผ่านมาเธอทำดีมาก ฉันขอให้วันนี้ราบรื่นไปได้ด้วยดีนะ
ซินดี้พูดโดยไม่กล้าสบสายตาพิมพ์ก่อนที่เธอจะรีบยกกรงเจ้าถุงทองแล้วขับรถออกไปจากบ้านของพิมพ์ทันทีพิมพ์จึงมองตามรถของซินดี้ด้วยสายตาที่ยากจะคาดเดา
วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับที่เราจะได้เจอกัน หวังว่าเราจะได้พบกันอีกนะลูก
เมื่อตัดขนให้เจ้าถุงทองจนเสร็จเจไดก็ก้มหน้าลงมาหอมเจ้าถุงทองฟอดใหญ่พลางร่ำไห้ออกมา
ขอบคุณซินดี้มากนะครับที่ทำให้เรื่องทุกอย่างลุล่วงขอบคุณจริงๆ
เออไม่เป็นไรค่ะคุณเจไดโอเคไหมคะ
ผมโอเคคุณซินดี้รีบพาเจ้าถุงทองไปส่งเถอะครับ
เจไดปาดน้ำตาลวกๆจากนั้นซินดี้จึงยกกรงเจ้าถุงทองแล้วจะเดินไปขึ้นรถ แต่แล้วเจ้าถุงทองก็ส่งเสียงร้องและพยายามจะกุยกรงเหมือนกับไม่อยากจะออกไปจากร้านแห่งนี้
นี่แกคงจะไม่อยากจากคุณเจไดไปสินะ
ซินดี้พูดพลางหันหลังกลับไปมองร้านตัดขนแมวของเจไดแล้วเธอก็ต้องตกตะลึงเมื่อร้านตัดขนแมวที่เปิดไฟสว่างไสวได้มาลายหายไปราวกับภาพลวงตา บัดนี้ด้านหน้าของเธอเป็นเพียงลานโล่งๆไม่มีสิ่งปลูกสร้างแต่อย่างใด
นี่มันอะไรกันเนี่ยร้านตัดขนแมวหายไปไหนแล้ว ไม่เอาแล้วฉันอยู่ไม่ได้แล้วเว้ย
ซินดี้มือไม้สั่นเทาก่อนที่เธอจะรีบขับรถแล้วขับออกไปจากที่นี่ทันที
คุณพิมพ์คะเมื่อกี้ตอนที่ฉันกำลังจะพาเจ้าถุงทองกลับมาฉันหันกลับไปมองร้านของคุณเจได้แต่ว่าร้านนั้นมันหายไปแล้วสิ่งที่ฉันเจอมันคืออะไรเหรอคะคุณพิมพ์ กฎคือถ้าคุณซินดี้เห็นอะไรแปลกๆจะต้องทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นคุณซินดี้ลืมไปแล้วเหรอคะ เออ ฉันขอโทษค่ะคุณพิมพ์ จบงานแล้วคุณซินดี้ส่งที่อยู่มาให้ฉัน แล้วรีบกลับบ้านเถอะค่ะ ฉันจะส่งเงินไปให้ภายในสามวัน ส่งเงินเออทำไมคุณซินดี้ถึงไม่โอนล่ะคะ ฉันสะดวกแบบนี้ค่ะ คุณรีบกลับบ้านไปได้แล้ว
แม้จะสงสัยว่าทำไมพิมพ์ถึงทำเรื่องง่ายให้กลายเป็นเรื่องยากแต่ซินดี้ก็ไม่ได้ถามอะไรต่อก่อนจะรีบกลับบ้านทันที เวลาผ่านไปจนเกือบจะครบสามวันแต่ซินดี้ก็ยังไม่ได้รับเงินเสียทีหญิงสาวจึงกระวนกระวายใจอยู่ที่บ้าน
อีกไม่กี่ชั่วโมงก็จะครบสามวันแล้วทำไมคุณพิมพ์ถึงยังไม่ส่งเงินมาสักทีนะหรือว่าฉันจะโดนหลอกให้ทำงานฟรีฉันนี่มันโง่จริงๆ
สิ้นความคิดนั้นจู่ๆเสียงออดหน้าบ้านก็ดังขึ้นซินดี้จึงรีบลงไปดู แล้วซินดี้ก็พบกับกล่องกระดาษที่วางไว้หน้าบ้านเธอจึงรีบแกะทันที
เงินเงินสามล้าน
ใช่แล้วมันคือเงินสดสามล้านบาทที่อัดแน่นอยู่ในกล่องพร้อมกับจดหมายซินดี้จึงเปิดอ่านข้อความข้างใน
ขอบคุณนะคะที่พาแมวของฉันไปตัดขนตอนนี้ทุกอย่างในชีวิตฉันลุล่วงแล้ว ฉันขอให้คุณซินดี้กับพี่สาวมีชีวิตใหม่ที่ดีค่ะ นี่คุณรู้เรื่องในชีวิตฉันได้ยังไงแต่ก็ขอบคุณนะคะฉันจะนำเงินของคุณไปใช้ประโยชน์ให้ได้มากที่สุด
หลายเดือนต่อมาริลานีก็ได้รับการผ่าตัดจนกลับมาใช้ชีวิตได้ปกติหลังจากนั้นซินดี้จึงเอาเงินไปไถ่บ้านอีกส่วนก็นำมาเปิดร้านอาหารขายกับพี่สาว
พี่ต้องขอบคุณเธออีกครั้งนะ ที่ทำให้เรามีชีวิตใหม่ ถ้าฉันไม่ได้งานของคุณพิมพ์ฉันก็ไม่รู้ว่าจะหาเงินมาจากไหนได้เหมือนกัน นั่นสินะไม่รู้ว่าเธอเป็นคนหรือผี แต่เธอก็เป็นผู้ที่ทำให้เราได้มีชีวิตใหม่ ตายจริงนี่ก็ได้เวลาแล้วงั้นฉันรีบไปขับแกร็บก่อนนะพี่ริน
นอกจากจะเปิดร้านอาหารแล้วในวันหยุดซินดี้ก็มักจะขับแกร็บเป็นอาชีพเสริมลิลานีจึงยิ้มให้กับความขยันของน้องสาว แต่แล้วก็เกิดเรื่องบังเอิญเมื่อลูกค้าที่ซินดี้มาส่งเป็นเด็กสาวที่อยู่บ้านติดกับพิมพ์ต่อมความอยากรู้ของซินดี้จึงเริ่มทำงานเมื่อเห็นว่าบ้านของพิมพ์มีคนเต็มไปหมด
น้องคะ พี่ขอถามได้ไหม ทำไมบ้านหลังนี้ถึงมีคนเต็มไปหมดเลยล่ะคะ อ๋อ คุณเพียงดาว เธอทำบุญบ้านเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับแมว และก็น้องสาวของเธอที่ตายไปนะคะ อะไรนะคะ น้องสาวที่ตาย น้องสาวของคุณเพียงดาวชื่อว่าอะไรเหรอคะ คุณพิมพ์ค่ะ คุณพิมพ์ แล้วคุณพิมพ์กับแมวของเธอตายมานานหรือยังคะ ก็หกเจ็ดเดือนได้แล้วค่ะพี่
สิ้นคำตอบของเด็กสาวซินดี้ก็ถึงกับอึ้งเพราะพิมพ์กับแมวตายก่อนที่ซินดี้จะเริ่มงานซินดี้จึงรีบลงจากรถแล้วไปชะโงกหน้ามองบ้านของพิมพ์เพราะเก็บความอยากรู้อยากเห็นเอาไว้ไม่ได้
ที่ผ่านมาฉันทำงานให้กับผีจริงๆ เอาไปเล่าให้รายการผีคนจะเชื่อไหมเนี่ย นี่คุณเป็นใครคะ มาชะโงกดูบ้านฉันทำไม
ซินดี้สะดุ้งเฮือกเมื่อเพียงดาวออกมาเห็นว่าเธอกำลังแอบมองบ้านของพิมพ์อยู่ทั้งคู่จึงได้คุยกันซินดี้จึงเล่าเรื่องที่เธอเจอให้เพียงดาวฟัง
นี่พิมพ์คงจะอยากทำสิ่งสุดท้ายก่อนตายให้ลุล่วงสินะ สิ่งสุดท้ายก่อนตาย เออ คุณเพียงดาวช่วยเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฉันฟังได้ไหมคะ ได้ค่ะ เรื่องทั้งหมดมันมีอยู่ว่า พิมพ์มักจะพาแมวไปตัดขน จนกระทั่งได้คุยกับคนที่รักแมวเหมือนกันอย่างคุณเจได ทั้งคู่จึงพัฒนาความสัมพันธ์จนกลายเป็นคนรัก แต่แล้ววันหนึ่ง ในขณะที่พิมพ์กำลังขับรถพาเจ้าถุงแป้ง เจ้าถุงเงิน และก็เจ้าถุงทองไปตัดขน พิมพ์ก็เคราะห์ร้าย เกิดอุบัติเหตุระหว่างทาง ทำให้รถคว่ำในเวลาสองทุ่มครึ่ง พิมพ์กับแมวทั้งสามจึงเสียชีวิตทันที ประจวบเหมาะกับวันนั้น ร้านของเจไดดันเกิดไฟฟ้าลัดวงจร ทำให้ไฟไหม้ร้าน จนเจไดและคิว แล้วก็แมวทุกตัวในร้านตายหมด คนแถวนั้นมักจึงจะเล่ากันว่า เห็นวิญญาณของคิวกับเจไดวนเวียนอยู่ บางก็สันนิษฐานว่าที่วิญญาณไปไหนไม่ได้ เป็นเพราะว่าญาติไม่ได้มาอัญเชิญดวงวิญญาณกลับบ้าน พิมพ์คงอยากทำสิ่งสุดท้ายก่อนตาย คือการพาแมวไปตัดขนที่ร้านของเจได ส่วนวิญญาณของเจไดก็อยากจะทำสิ่งสุดท้ายก่อนตาย นั่นก็คือการตัดขนให้แมวของพิมพ์เหมือนกัน เรื่องทั้งหมดก็เป็นแบบนี้นี่เอง ฉันเก็บกระดูกของพิมพ์กับแมวเอาไว้ในบ้าน แล้วก็บินไปเคลียร์งานที่ต่างประเทศ แต่ฉันไม่คิดเลยว่าวิญญาณของพิมพ์จะแกร่งกล้าสามารถจ้างคุณให้ไปทำงานได้ ฉันก็เหลือเชื่อกับสิ่งที่เกิดขึ้นเหมือนกันค่ะ ฮ่าพูดแล้วก็น่าสงสารทุกชีวิตที่จากไปนะคะ หวังว่าทุกดวงวิญญาณจะไปสู่ภพภูมิที่ดี และฉันก็หวังว่าคุณพิมพ์กับคุณเจไดจะได้กลับมาเกิดใหม่ แล้วก็ครองคู่กันอีกครั้ง ฉันก็คิดแบบนั้น แต่ยังไงฉันก็ต้องขอบคุณเธอมากนะ ที่ช่วยทำให้น้องสาวของฉันหมดห่วง ค่ะ คุณเพียงดาว